สปอยสงครามสมรสในตอนจบ หลังจากที่ปรเมศฟ้องสิทธิ์การเลี้ยงดูบุตรชนะบัวบงกชแล้ว ปนดก็ต้องย้ายไปอยู่กับพ่อและนาลิน ตอนแรกปนดก็เข้ามาอยู่ในบ้านตึกใหญ่ แต่ต่อมาออนาลินก็ได้ท้อง ทำให้ออนาลินไม่อยากจะให้ปนดที่ไม่ใช่ลูกของเธอเข้ามาอยู่ในตึกด้วยกัน และจะเอาห้องของปนดเตรียมเอาไว้ให้ลูกที่กำลังจะเกิดมา ออนาลินจึงสั่งย้ายห้องของปนดไปอยู่ที่เรือนคนใช้ แต่ปนดก็รู้ว่าถ้าแม่รู้แม่ก็คงไม่สบายใจนัก เพราะที่ผ่านมาแม่ก็เจ็บปวดกับการขึ้นศาลตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว ทำให้เมื่อบัวบงกชโทรมาคุยกับลูก ทำให้ปนดก็ไม่เคยเล่าให้แม่ฟังเลย แต่เมื่อวันหนึ่งบัวรู้สึกไม่สบายใจ จึงได้บอกกับภาวิน ทำให้ภาวินขับรถพาบัวมาที่วัดสันบุรีเพื่อไปหาลูก โดยที่ไม่ได้บอกก่อน ทำให้ได้เห็นความจริงในสภาพของปนดในตอนนี้ที่ไม่ต่างกับคนใช้ บัวบงกชเจ็บปวดใจ เพราะคิดผิดที่ยอมยกลูกให้มาอยู่ที่นี่ จึงสั่งให้ปนดกลับ ซึ่งบัวบงกชก็ได้ถามภาวินว่า จะโดนคดีอะไรไหม ถ้าเอาตัวลูกของเธอกลับ ภาวินจึงบอกว่า บัวทำด้วยเจตนาดี ศาลจะรับฟัง และบัวก็สามารถฟ้องปรเมศ ถอดอำนาจปกครองบุตร และจะได้มีสิทธิ์ดูแลปนดได้ตามกฎหมาย คำพูดของภาวินทำให้บัวตัดสินใจจะเอาลูกกลับทันที พอดีปรเมศกับอรนลินมาถึงบ้านพอดี ทำให้ทุกคนเผชิญหน้ากัน จึงเกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้น ทำให้บัวบงกชได้บอกปรเมศว่า ที่ยอมยกอำนาจการปกครองลูกให้กับปรเมศในศาลนั้น ก็เพราะอรนลิน ไปต่อรองกับบัวบงกชว่าจะยอมช่วยจ่ายค่าผ่าตัดหัวใจให้กับปนด ลำพังที่บัวบงกชจะหาเงินจากร้านขายขนมก็คงจะไม่เพียงพอ บัวแม้จะรักปนดมาก แต่ถ้าปนดเกิดเป็นอะไร เพียงแค่คิดจะเอาชนะกันในศาล บัวจึงตัดสินใจยกปนดให้ไปอยู่กับปรเมศ แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าอรนลินเอาชีวิตของปนดมาเป็นตัวประกัน เพื่อที่จะเอาชนะเธอ ปรเมศเองก็เพิ่งรู้เหตุผลนี้ ว่าทำไมเขาถึงได้ชนะบัวบงกชในศาลได้ ทำให้ปรเมศรู้สึกแย่ ที่อรนลินไม่ได้ทำเพื่อเขา แต่ต้องการแค่เอาชนะบัวบงกชก็เท่านั้น ทั้งๆที่อรนลินก็ไม่คิดอยากจะเอาปนดมาอยู่ด้วยหรอก ปรเมศเจ็บปวดกับความคิดที่อรนลินไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของเขาในฐานะพ่อเลย ไม่ว่าลูกคนไหนก็ลูกของเขาทั้งคู่ ไม่มีใครแทนใครได้ แต่อรนลินต้องการให้ปรเมศตัดใจ เพราะต้องการให้ครอบครัวของเธอมีเพียงเธอกับลูกของเธอเท่านั้น ไม่มีลูกของคนอื่น เมื่อบัวบงกชพาปนดกลับมาบ้าน บัวก็ตัดสินใจโทรหากรการนักการเมืองหญิงเพื่อนัดเจอกัน บัวเอาแฟลชไดรฟ์ที่มีทั้งรูปภาพและวิดีโอ ที่เป็นของปรเมศอรนลินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยมีเจ้าสัวอัคระนั่งอยู่ด้วย ปรเมศได้ขอบคุณเจ้าสัวที่เจ้าสัวช่วยวิ่งเต้นให้เขาได้ตำแหน่งในรองผู้ว่าและมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกัน ซึ่งเป็นการทุจริตระหว่างข้าราชการกับนายทุน การที่ปรเมศไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้เพื่อปกป้องลูกทำให้บัวไม่ทนอีกต่อไป ปรเมศจะต้องถูกสอบสวน บัวก็จะได้อำนาจการปกครองบุตร เมื่อคลิปถูกโพสต์ในโซเชียลในช่วงที่กำลังจะมีการเลือกตั้ง ทำให้เกิดเรื่องวุ่นในครอบครัววสันต์วานิชทันที ปรเมศถูกเจ้าสัวเรียกไปพบว่าคลิปนี้หลุดไปได้อย่างไร ทั้งทั้งที่คลิปนี้ก็ถูกลบไปแล้ว ปรเมศก็เลยนึกถึงบัวบงกชจึงรีบมาหาบัวบงกชที่บ้านทันที ปรเมศโกรธบัวบงกชมาก ทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง โดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปรเมศบีบคอบัวอย่างแรง โชคดีที่ปนดเข้ามา ร้องบอกว่าพ่ออย่าทำแม่ ทำให้ปรเมศถึงกับชะงัก ปนดวิ่งไปหาแม่ ทั้งผิดหวังและก็หวาดกลัวพ่อ ปรเมศจะอธิบาย แต่ปนดกลัวและหนีไม่ยอมพูดด้วย ทำให้ปรเมศปวดใจที่เห็นลูกเปลี่ยนไป วันรุ่งขึ้น เจ้าสัวอัคระได้บอกปรเมศว่าจะส่งคนไปจัดการบัวบงกชและได้ถามว่าดีไหม เพื่อจะอย่างดูว่าปรเมศจะเลือกข้างใด ปรเมศก็รู้ดี หากเขาก้าวเดินออกไปจากวัดสันวานิชหรือเลิกกับออนนาลีแล้ว อนาคตของเขาก็คงจะดับวูบลง ทำให้ปรเมศตัดสินใจว่า ก็แล้วแต่ท่าน ผมไม่มีปัญหา เจ้าสัวอัคระพอใจที่ลูกเขยคนนี้เหี้ยมพอ และเหมาะแล้วที่จะเป็นลูกเขยของเขา จากนั้นปรเมศได้โทรหาบัวบงกชบอกว่า เขาจะเข้ามาเอาของที่บ้านบัวบงกชออกมาให้หมด บัวบงกชได้โทรบอกภาวินทำให้ภาวินมาที่บ้าน เมื่อปรเมศมาถึงก็มีภาวินอยู่ด้วยทำให้ปรเมศไม่อยากจะโต้เถียงกับบัวเรื่องลูกอีก เพราะรู้ดีว่าปัญหากำลังถูกกำจัดอยู่แล้ว เมื่อปรเมศขับรถออกมาจากบ้านของบัวบงกช ภาวินถึงได้ขับรถออกมาด้วย ซึ่งในเวลานี้มีคนของเจ้าสัวซุ่มดูอยู่ที่ข้างบ้านของบัว เพื่อจับตาดูความเคลื่อนไหว และได้โทรไปรายงานปรเมศ ปรเมศแกล้งโทรกลับมาหาบัวว่า เขาลืมเน็กไทและให้บัวขับรถมาให้เขาในห้างหน่อย ตอนแรกบัวบงกชก็ลังเล แต่ก็คิดว่าใกล้ๆบ้าน คนก็พลุกพล่าน ปรเมศก็คงไม่สามารถทำอะไรเธอได้ จึงยอมเอาของไปให้ ในระหว่างที่บัวบงกชขับรถออกมา ปรเมศก็แกล้งเดินอยู่ในห้าง เพื่อจัดฉากว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ ความรู้สึกผิดถูกของปรเมศประเดประดังเข้ามาตั้งแต่วันที่เขาขอบัวเป็นแฟนวันที่บัวท้องเขายังรักบัวอยู่สุดหัวใจ ปรเมศตัดสินใจครั้งสุดท้าย โทรกลับไปหาบัวบงกชทันทีซึ่งเวลานั้นบัวก็กำลังขับรถอยู่ปรเมศรีบบอกให้บัวเลี้ยวรถกลับไม่ต้องมาแล้วเสียงของปนดที่อยู่ด้วยทำให้ปรเมศถึงกับตกใจที่ได้รู้ว่าปนดมาด้วยเพื่อที่จะมาลาพ่อของเขา ปรเมศนิ่งไปเขารู้แล้วว่าเมียและลูกยังแคร์เขาอยู่แต่เขากลับคิดถึงแต่ตัวเอง ปรเมศบอกกับบัวบงกชว่ามีคนดักรออยู่ในซอยบัวบงกชตกใจแต่ไม่ทันเสียแล้วเมื่อมีคนร้ายเข้ามาประชิดรถของบัวบงกช ปรเมศกลัวมากรีบขับรถมาหาบัวกับลูกแต่เมื่อมาถึงก็ไม่มีใครอยู่ในรถเลยปรเมศแทบบ้าร้องไห้ตามหาบัว และเขาก็ได้เจอกับตำรวจบัวบงกชปนดและก็ภาวินยืนอยู่ ปรเมศถูกตำรวจจับในข้อหาผู้ต้องสงสัยคดีจ้างวานฆ่า ภาวินได้บอกกับบัวว่าเขาเอะใจตอนที่เขาออกมาจากบ้านก็เลยขับรถย้อนกลับมาจึงได้เห็นรถของคนร้ายขับตามรถของบัวบงกชมาเขาจึงได้รีบโทรแจ้งตำรวจ บัวบงกชขอบคุณภาวิน ที่เข้ามาปกป้องเธอกับลูกและห่วงใยเธอเสมอ เมื่อปรเมศถูกจับไปขังในเรือนจำอนาลินก็ได้มาหาปรเมศเพื่อที่จะบอกว่าจะมาขอหย่าเพื่อไม่ให้ถูกลากไปเกี่ยวข้องด้วยทั้งทั้งที่อนาลินเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังและคนบงการ ปรเมศยอมที่จะหย่ากับอนาลินได้โดยง่ายทำให้อนาลินรู้ได้ทันทีว่าในสายตาของปรเมศเธอเทียบกับบัวบงกชไม่ได้เลยปรเมศไม่เคยรักเธออนาลินปัดน้ำตาด้วยความเจ็บปวดยอมรับความพ่ายแพ้ เวลาผ่านไปหนึ่งปีปนดสอบชิงทุนได้และได้ไปบอกพ่อในคุกปรเมศปลื้มใจและอยากจะไปส่งลูกแต่ก็ทำไม่ได้ ปรเมศเมื่อมีโอกาสได้พูดกับบัวบงกชเขาได้ขอโทษเรื่องที่ผ่านมาและขอบคุณที่เลี้ยงปนดเป็นอย่างดี บัวบงกชน้ำตาไหลและตอบกลับไปว่าขอบคุณเช่นกัน เราควรจะเลิกก่อนก่อนที่เราจะเกลียดกันทั้งสองคนยิ้มให้กันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีปนดเมื่อไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเพลินก็อยากจะไปด้วยภาวินเลยไปส่งเพลินให้ไปอยู่กับยาดาในช่วงปิดเทอมเพื่อปลอบใจ เมื่อลูกสาวไม่อยู่ภาวินก็เลยมาค้างที่บ้านของโบบงกฎ ภาวินก็ยังคงทำงานเป็นทนายความอยู่ ภาวินบอกโบบงกฎว่าตอนนี้ครอบครัววสันต์วานิชต่างคนก็ต่างอยู่อนาลินไปคลอดลูกที่อังกฤษและเลี้ยงลูกที่นั่น ส่วนเจ้าสัวอัคระ ก็มีคดีสินบนจึงกลัวถูกสอบสวน จึงบินหนีไปอยู่ที่อื่น ส่วนกิจการของครอบครัวตอนนี้เอกรัฐลูกชายคนโตเป็นคนดูแล น้องชายก็เป็นสสสอบตก น้องสาวไปอยู่ต่างประเทศ และสุดท้าย เอกรัฐก็ได้กลับไปร่วมมือกับกรการที่เป็นสสหน้าใหม่ ไม่มีมิตรแท้ ไม่มีครอบครัวที่แท้จริงสำหรับคนในตระกูลวสันต์วานิชอีกแล้ว ทุกอย่างมีแต่เรื่องของผลประโยชน์เท่านั้น บัวบงกชก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ภาวินถามบัวบงกชว่า เราจะแต่งงานกันดีไหม บัวบงกชตอบอย่างตรงๆว่า เธอเคยสวมชุดเจ้าสาวไปแล้ว ไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องสวมอีก แล้วถ้าจดทะเบียนล่ะ ภาวินถามอีก ทำให้บัวบงกชยิ้มและบอกว่า ได้สิคะ แต่เราต้องร่างสัญญาก่อนแต่งงานให้ละเอียดเลยนะ ภาวินได้ฟังถึงกับหัวเราะ ผมจะไม่พูดว่าผมรักคุณตลอดไป แต่ผมจะพยายามทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน บัวบงกชยิ้มกับคำพูดที่เรียบง่าย แต่ชัดเจน ที่สะท้อนตัวตนของภาวิน ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ ติดตามกันได้นะคะ สงครามสมรสในตอนจบ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ